สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็จบไปแล้วนะครับคู่ระหว่างไทยกับอเมริกาก็เช่นเคยแล้วนะครับก็เหมือนกับที่คาดหวังกันเอาไว้แต่มันเกินคาดครับในคราวนี้เนื่องจากว่าไทยสามารถแย่งเซตจากอเมริกามาได้1เซตครับแบบฉิวเฉียดเฉียดฉิวก็ว่าได้ครับทำเอาหลายๆคนพอใจในการเล่นของทีมไทยเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าทีมไทยได้โชว์ฟอร์มสุดๆถ้าเล่นแบบนี้ไม่เสียใจเลยประมาณนั้นครับและในที่สุดไทยก็สามารถคืนฟอร์มกลับมาได้แม้จะแพ้ก็ตามก็เอาชนะใจคนไทยด้วยกันนี่เยอะแยะครับแต่ก็ยังมีคนที่ไม่ชอบใจก็มีเยอะคือกันนะ <laughs> เพจกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามเขาก็ขึ้นมาเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาเอาชนะไทยได้สำเร็จประเดิมชัยชนะนัดแรกในสัปดาห์ที่ 3 VNL 2025 ไทยแพ้อเมริกา 1-3 ด้วยคะแนน 26 28 25 21 25 27 15 25 เซตที่ 1 นักกีฬาสาวอเมริกันขึ้นนำอย่างขาดลอยในช่วงท้ายเซตคะแนนก็อยู่ที่ 20-14 แต่หลังจากนั้นพวกเธอก็สามารถเปิดเกมรุกได้อย่างต่อเนื่องถึง 3 ครั้ง นักกีฬาสาวจากแดนเจดีทองก็คือไทยนี่แหละนะครับก็ฉวยโอกาส จากความผิดพลาดของคู่ต่อสู้พลิกสถานการณ์เข้าสู่ช่วงต่อเวลาสำคัญก็คือช่วงดิวครับช่วงผีสางนั่นเองช่วงดิวที่ตึงเครียด แต่สุดท้ายนักกีฬาสาวอเมริกันก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการบล็อกอย่างมีประสิทธิภาพคว้าชัยชนะอย่างน่าตื่นเต้น ด้วยคะแนน 28-26 เสียดายจริงๆครับท่านผู้ชมครับลุยกันมาได้ขนาดนี้ก็ไม่คิดว่าสาวไทยเราจะเล่นกับอเมริกาได้ถึงดิวถึง 28 คะแนนนี่นะครับ เอ้าสื่อเวียดนามเขายังต่ออีกเขาบอกว่าการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดในครึ่งแรกของเซตที่ 2 แต่ช่วงท้ายเซตทีมไทยจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยพลังของพิมพิชยา กองหน้าตัวเก่งส่วนทีมอเมริกาจุดอ่อนของพวกเธออยู่ในช่วงแรกปรากฏชัดเจนในช่วงท้าย ก็ขึ้นนำมาสู่ความพ่ายแพ้ในเซตนี้ก็หมายถึงว่าอเมริกาได้แพ้นี่แหละนะครับเซตที่ 3 ยังเป็นการดวลกันระหว่างพิมพิชยากับสาวสกินเนอร์ที่ทำคะแนนให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง ทีมอเมริกานำห่าง 4 คะแนนด้วย 19-15 แต่ก็พลาดอีกครั้งหนึ่งทำให้คู่ต่อสู้ตีเสมอ และต้องใช้การต่อเวลาพิเศษนั่นก็คือดิวนั่นแหละนะครับเพื่อหาผู้ชนะ และครั้งนี้ทีมอเมริกายังคงเหนือกว่าคว้าชัยชนะมาได้ เซตที่ 4 อเมริกาฉวยโอกาสจากจุดอ่อนของสสิภาพร น้องออมทรัพย์เดอะแบงค์นี่แหละนะครับเริ่มต้นขึ้นมาก็รับบอลแป๊กนั่นแหละอย่างที่พวกเราเห็นบวกกับการบล็อกที่แข็งแกร่ง ช่วยทำให้พวกเขาได้ขึ้นนำตั้งแต่ต้นเซต ส่วนไทยก็เล่นได้แค่พิมพิชยา ยังไม่แข็งแกร่งพอ พวกเขาจึงต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไป 1-3 เซต ก็ว่าไปนะครับก็แจ้งคะแนนขึ้นมาคนนี้ได้เท่านั้นคนนั้นได้เท่านี้ก็ไล่ไปครับอเมริกาทำคะแนนได้สูงสุดก็คือสกินเนอร์ 22 แต้มส่วนไทยคะแนนสูงสุดก็คือบีมพิมพิชยาทำไป 28 คะแนนครับส่วนวริศราครับลูกรักของป้าเหงียนเขาทำไป 9 คะแนนครับท่านผู้ชมวันนี้เฟิร์นเล่นดีจริงๆครับขึ้นตีเป็นแต้มประมาณนั้นนะแต่ท้ายๆมันก็โดนบล็อกคือกันครับคอมเมนต์ของป้าป้าชาวเวียดนามเขาจะว่าอย่างไรโอ้เวียดนามทำปกขึ้นมาซะสวยไม่เป็นเวียดนามหรือว่าพลัง นี่เขาทำนี่สวยจริงๆครับ เอาขึ้นมาดูความคิดเห็นของป้าป้าเหงียนเขาว่าอย่างไรครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าคอมเมนต์แรกนี่สกินเนอร์บีมบีมและเพื่อนๆคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าหลังจากกินข้าวมา 4-5 ปี เจ้าคุตติโน่สุดที่รักของฉันก็ยังคงนอนจมอยู่ในคูน้ำปีนี้เขาอายุน้อยกว่ามาก นี่น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาแล้วใช่ไหมผมจึงขอลาไปก่อนนะ <laughs> คุตติโน่ การเล่นไม่ค่อยจะโชว์ฟอร์มออกเท่าไหร่นะครับผิดฟอร์มนะเท่าที่พ่อใหญ่โนดดูนี่นะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าในปัจจุบันแก่นแท้ของทีมไทยอยู่ที่บีม แบกหลังค่อมเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสัปดาห์นี้อเมริกาตื่นขึ้นและโทรกลับสกินเนอร์และโพเดอร์ไม่เช่นนั้น ก็ว่าไปแล้วนะครับโพเดอร์ก็ลงมาเป็นเซตเตอร์ หลักของทีมครับแล้วก็สกินเนอร์ก็ตีที่หัวเสาซ้ายได้อย่างงดงามทีเดียวมีคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์นี้บอกว่าไม่มีคนสองคนนี้เสียไข่ไป3ฟองก็หมายถึงว่าไม่มี2คนนี้ก็คือสกินเนอร์กับพอลเดอร์นี่แพ้ไทย3โบแน่ๆ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคอมเมนต์ตอบกลับนะ บอกว่ามีน้องสาว MB สูง2เมตรกว่าๆที่สวยมากคนนี้ก็คือ เรเก้นั่นเองครับที่สูง204เซนติเมตรนะแต่แอดมินค่อนข้างเรื่องมากเกี่ยวกับเรื่องเธอ <laughs> อ้าวก็ว่าไปครับมีคอมเมนต์มาตอบกลับหลากหลายทีเดียว มี ลูกหนึ่งครับที่น้องบีมอัดเข้าใส่แก้มทางด้านซ้ายของ เรเก้นี่อย่างจังครับถึงกับวิ่งมาขอโทษเลยนะครับเรเก้นั่งลงสงบสติอารมณ์สักพักหนึ่งนิ่งนะครับ ก็คงปรับสภาพ ร่างกายของตัวเองให้กลับมาในท่านั่งพับเพียบอย่างยาวเลย <laughs> ดังที่ภาพเห็นนี่เลยนะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าไอ้เช่า vs ซาซิล้มเหลวไม่เป็นท่า ฟอร์มของเพียวอัชราพรคงยศก็ยังไม่มาครับสสิ ตีได้1แต้มหรือเท่าไหร่เนี่ย1แต้มนะถ้าไปที่พยโนดดูหรือ2แต้มมั้ยน่าจะเป็น1แต้มนะสสิหวดลงไป แต่เกมรับของสสิก็ไม่มาครับแมตช์นี้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเซอร์แคนชนะทั้งคู่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าผู้เล่นไทยมีความมั่นคงและมั่นใจมาก แง่แง่ล่ะครับมันไม่มีความกดดันอะไรเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเรานี่เป็นรองตลอดครับ อย่างได้นะตีกันมา 6-7 ปีเราได้มาแค่3เซตเท่านั้นนะเล่นกับอเมริกานะเหงียนนะ <laughs> ถือว่าได้ถือว่าดีนะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสาวไทยและอเมริกา B1 น่าหยะแหยงหัวมาวางสันนบัน คอมเมนต์ตอบกลับบอกว่า ก็เป็นแบบนี้แหละแต่หลายคนกลับวิจารณ์เวียดนามแรงมากคนเวียดนามอยากเก่งทุกอย่างถ้าจะเล่นให้เก่งในเวียดนามได้ก็ต้องเล่นกับนักบุญสิก็ว่าไป คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเวียดนามนี่แหละเขาบอกว่าคนไทยเก่งมากถึงจะแพ้ก็ยังเก่ง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าอเมริกาก็เหมือนกับการกินประเทศไทยและเราจะเอาประเทศไทยไปได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเป็นเรื่องตลกมากอเมริกาหนึ่งเรื่อง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคนอเมริกันรุ่นนี้ไม่ดีเท่ารุ่นก่อน ก็ใช่ครับตัวหลักๆของอเมริกายังไม่ได้ลงนะครับ เห็นนั่งอยู่ขอบสนามนี่เพียบเลย <laughs> เขาคงจะเก็บผู้เล่นของเขาเอาไว้ตอน ท้ายๆฤดูกาลนี่แหละมั้งท้ายๆลีกนี่แหละมั้ง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าปลาซาดีนตัวใหญ่มาก คอมเมนต์ต่อไปครับมีบอกว่าไทยเล่นกับ BCBB ทุ่มสุดตัว เพื่อพลับ เซตสุดท้ายดีเกินจะรับไหวก้าวแรกและการบล็อกของอเมริกาแย่มากหมายถึงว่าช่วงแรกๆทำให้โอกาสถูกขัดขวาง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ไทยเล่นได้ดีมากเวียดนามควรเรียนรู้มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าทีมไทยไม่มีผู้เล่นตัวหลักชัชชุออนและหัตถยาบอลเร็ว นี่ก็หมายถึงว่าหายไป2คนเขาก็มองนะเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเลิศแล้วนะแต่ถ้ามีบีมเข้ามามีหัตถยาเข้ามา ไม่อยากจะพูดเลยครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันคงจะตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะแต่ก็ใกล้เคียงละวะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสไตล์ไทยแบบนี้ก็ได้นะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าธนชาไม่มีคุณสมบัติในเวียดนามเขาพูดนะธนชาเล่นได้ตั้งหลายคะแนนนะเงียนะมีคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่า คุณทนพอแล้วไปที่ VNL และต่อสู้ต่อไปมีคอมเมนต์ตอบกลับ6คอมเมนต์เลยบอกว่า พี่สาวที่เผ็ดร้อนคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเผ็ดไหมเอาละมาเล่น VNL กันก่อน แล้วค่อยมาคุยกันในเรื่องของพี่ชายคุณ คุณมีการศึกษาความรู้และประสบการณ์อะไรถึงได้ไปลดทอนนิสัยคนอื่นน่าสงสารเอามาด่ากันซะแล้วข้ามดีกว่านะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เด็กสาวชาวอเมริกันวัย 16 ทั้งสวยทั้งน่ารัก เอ๊ะมีอยู่อายุ 16 ไม่มีนะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เวียดนาม meeting VN จะได้รู้ถึงความสุภาพเป็นอย่างไร <laughs> คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าประเทศไทยตกอันดับไปเท่าไหร่ มีคอมเมนต์ตอบกลับมาตอบกลับบอกว่าอันดับที่ 17 คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าไทยเก็บ 3 แต้มสุดสวยคว้าชัยชนะญี่ปุ่น 2 เซตรวดห่วย ไปดูมาจากไหนเนาะแบบนี้เนาะ คุณเอกวกดิน <laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมครับนำมาฝากกันสั้นๆกับคลิปนี้ครับหลังจากไทยได้พ่ายให้กับอเมริกาอย่างตื่นเต้น พ่ายแบบภูมิใจครับท่านผู้ชมเพราะว่าไทยเล่นได้ดีมากๆเลยคราวนี้ครับพบกันใหม่กับพ่อใหญ่โนดได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ